ทำบีแล้วเนาะเขาประกบละลายมาโอ้ยโอ้ย
คนได้มาหาพ่อหลาย
ไปวางสิ บ่สบาย หลายอยู่
พ่อฝันไปน้อค่ะ
ก็เลยพอท่านได้ฝันบ่ท่านได้หยังเทิงเจ็บปากอยู่ต่อไป
อืม
ปากบัดนี้มันบวมทั้งในมันอักเสบทั้งในเลยบัดนี้แผลทั้งนอกมันดีว่าแผลอยู่แต่ว่าทั้งนอกก็เลยโอ้ย
อืม สวัสดีพ่อเป็นทางการนะ
บ่ได้
ครับสวัสดีครับ
จ้า
เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดีหวัดัดีหวัดดีหวัดดี
พ่อยาคร บ เป็นไงพ่ออาการดีขึ้นยังครับพ่อ
มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันทางสิมันเกี่ยวกับทั้งในพุ่นละหลายกว่าก็สิวางซั่น
อา มันมองได้พ่อ
บัดบัดท้ายๆมามันลักษณะมันร้อนทั้งในพุ่นมันบวมทั้งในเลย
ฮ้อนในบ่
โอ
อันพ่อกิน้ยาไป
กินแล้วก็เลยคอยกินยาปกติมันจะเว้าบ่ได้เลยเด้
ครับ
เว้าบ่ได้เลยก็เลยนั่น
อืม ฮ้อนใน
นั่นแล้วมันเป็นร้อนในขึ้นมาเลย
เทิงอากาศร้อนอีก
เทิงอากาศร้อนพร้อมมันสินะกินหยังก็ลงบ่ได้บัดนี้มันกระแทกเด้
เออ
ครับ
แทกกับเหงือกเด้เนี่ย
ค่ะ
นึกว่าแต่แผลทั้งนอกมันดีก็นึกว่ามันมันตีขึ้นทั้งในที่บัดนี้
อ
เออ
บัดนี้ทั้งในมันืขึ้น
ม ค่ะ
ก็เลย
นั่นแล้วก็เลย
ไปไสบ่ได้เลย
ยกหินยกหินยกพญานาคยังไม่ได้นะพ่อเนาะ
บ่ได้บ่ได้เลย
เจ็บปาก
เดี๋ยวให้หายก่อนนะพ่อเนาะ
บ่ได้เลยเออก็หายก่อนจังซี่นะ
เอฟ ซี รอก่อนเนาะค่ะ
อืมเอฟ ซี รอก่อนนะครับ
แต่
บ่ฝันบ่พ่อ
บ่บ่ฝันแต่หน้าก็บ่ไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่ไปเลยหน้าก็ได้แต่ไปสิเป็นจั่งใดนอนอย่างเดียวพอนอนอย่างเดียวเลย
<chuckles> อ
ไปหาหมอหรือยังพ่อ
ื มถือจนป่วย
อ่ากลับไปมาแล้วกลับไปมาแล้วก็
อืม
มันก็เริ่มสิกินข้าวได้แล้วปกติมันกินข้าวบ่ได้ซิเลย
โอ
ทางในมันบวมเพีย้มันทู่ขึ้น
บวมข้างในเลยบอกพ่อ
เออมันสิบวมดันออกมาเดี๋ยวมันคือมันไปแทกใส่กันกับเหงือกนะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ก็เลยนั่นซั่นเอง ก็เลยการเว้าก็บ่สะดวกจังซี่เลยเป็น
จ้า
อารมณ์หงุดหงิดเลยจังซี่นะ
โอ
เจ็บปา
แล้วมันเป็นเครื่องๆ
้
กนั่นแหล้ว
จังซี่นะมันเป็นบ่สำคัญพร้อม
ครับ
อืม
จังซี่นะบัดนี้มันแต่กี้พ่อก็ว่าหัวมันบ่เป็นแม่นบ่ล่ะบัดนี้
ครับ
ค่ะ
มันบัดบัดนี้มันจับเจ็ดขึ้นมามีแต่ว่ามันบ่เป็นหยัง
ครับผม
แต่มันเจ็บขึ้นมามันก็เลยการ
อืม
เข้าฝันกันหยังมันเลยเป็นมึนจังซี่นะเป็นสมองมันตึงกันไปเลยก็พ่อก็เลย
ค่ะ บ่ฝันเลย
นั่นเลยสินะ
อื
ซั่นเด้
ม ก็มี เอฟ ซี โทรหาอยู่ตลอดใช่ไหมพ่อ
โทรบ่เพิ่นโทรโทรดูโทรโทรดูจนรำคาญพุ่นละจนพอรำคาญ
เป็น เป็นไงได้ยินข่าวว่าไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่
ก็นี่เดี๋ยวเขาไปซื้อนี่ไปพ่อก็ไปซื้อ
โอ
นั่นเอาท้ายโทรศัพท์นี่ล่ะ
้
นี่พ่อก็เลยไปซื้อมานี่
พ่อ อันสามตัวท้ายโทรศัพท์นี่ล่ะเนาะ
ครับ
นี่ล่ะก็เลย
สีนั่นเอามื้อเช้าเห็น
นั่น
เออ
พ่อไหว้อยู่ไสค่ะหม้องพ่อหม้องพ่อไหว้ปู่พาไปเบิ่งแหน่จ้ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับพ่อ
ดูได้แต่ว่าทายบ่ได้เด้อพ่อบ่ให้
เอา
บ่
ทายเด้อ
เอาไม่ให้ถ่ายบ่พ่อเอาทาง
บ่เพิ่น
โอ
นั้นถ่ายทางนั้นอ้ยู่ตรงนี้แหละครับพ่อ
เพิ่นบ่ให้ทายเอออยู่ตรงนี้ดีกว่าเพิ่นบ่ให้ทาย
ไส เบิ่งเอาอยู่นี่เนาะ
เออคือเพิ่นบ่ให้ทายถ้า
โอ
เพิ่นบ่ให้ทาย้พ่อก็บ่ให้ทายจังซี่นะ
ก็คือว่าปู่ไม่ให้ถ่ายแม่นบ่พ่อ
เออถ้าผู้บ่ให้ทายก็คือจั่งบ่นั่นจังซี่นะ
โอ
นั่นพ่อก็เลยมีแต่ไปกราบซื่อๆกราบแล้วก็
้ ครับ
อืม
แล้วก็ นั่นซื่อๆต่อไป
มันเป็นก้อนหินใหญ่บ่พ่อยัง
อืม
ก็ก้อนหินธรรมดานี่ล่ะก้อนหินก้อนเสาธรรมดานี่ล่ะ
ครับครับ
อืมๆ
สันนี่เป็นก้อนหินก้อนเสาซื่อๆนี่ล่ะก้อนหินอันใดก็ได้จังซี่นะขอแต่ว่าเป็นรูปทรงงามๆพ่อก็
อือๆ
หามาไว้จังซี่นะ
อืม
ถ้าเป็นรูป
อืม
มาไว้ถ้ายกเสี่ยง
ทรงงามๆพ่อก็มาไว้ทั้งยก
ก็คืองวดนี้บ่ทันได้ยกเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะ
จังซี่นะ บ่ว่าท่านได้ยกบ่ท่านได้หยัง
ค่ะเอฟ
ต่อไป
ซี คิดฮอดเลยมาอั่น
อืม นั่นแหละนั่นล่ะ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
เอออันใดบ่อัน นั่นพ่อก็บ่อยากฝืนเพิ่นจังซี่นะบ่
ครับครับ
จ้าพ่อบ่ค่อยคันแข็งแรง
อยากฝืนเพราะว่า เออเทิงบ่นั่นถ้าบ่อยากก็บ่อยากไปฝืนเพิ่นจังซี่นะเพราะว่าพ่ออยู่
ค่ะ
อืม
ที่ดินพื้นนี้จังซี่นะ
ครับครับ
ค่ะ
เออเฮาสิไปลื่นเพิ่นบ่ได้สิมีแต่สินั่นบ่ได้เพราะว่ามันบ่แม่นอยู่นำไร่นำนาน่ะนะ
อืม จ้า
โอ
อ
อันนี้
ื
้
มัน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 มาแพ้ผู้อยู่พี่
ม
ครับครับ
จังซี่นะ
อือ ๆๆ
มันมาแพ้คนที่อยู่จังซี่นะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราเดินไปดูได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ่ายไม่ได้นะมัน
ถ่ายบ่ได้
อืม
คือปู่ปู่ไม่ให้ถ่ายนะพ่อเนาะ
เออถ้าผู้บ่ให้ถ่ายคือบ่นั่นซั่นถ้าเฮ็ดอั
โอ้
อือ ๆ ๆ
นใดที่บ่ถึงนี่เป็นหยังพ่อคือยังปล่อยต้องร่องน้ำร่องน้ำต้องปล่อยมาปล่อยมา
อือ ๆ
ครับ
ปิดบ่ได้คันว่าปิดบ่ได้ก็คือจังบ่ได้ไปเลยจังซี่นะ
โอ
อ้าว มีร่องน้ำอยู่บ่
้
เอาร่องน้ำก็ร่องน้ำของผู้นั้นเด้ใส่ค่าของผู้นั้นมาพวกกับปีตะกี้ตะกี้มันสมัยตะกี้มันนั่นเด้
พ่อ
ครับ
อือ ๆ
มันจะเป็นร่องน้ำมาพามาเลยเพียง
อืม
พาพาพาลงมาพี่เป็นคลองของเพิ่นมาเลยพุ่นแต่พุ่นละพุ่นแต่สะพานพุ่น
โอ้แสดง
ของเจวอพุ่นน่ะ
อืม ๆ อ
แสดงว่าภูมิที่นี่เป็นภูมิปู่ใช่ไหมครับพ่อ
ื ม
ปูเป็นปูตาบาขาวเลย
ค่ะ
โอ
อื
ตะกี้
้
ม
คนสิว่าตาโอ้ฟาดหุกเฮียนซื้อสิมคนจะบอกไป
โอ้มันตรงกันนะ
อืม
มันตรงกันคนว่าแล้วก็บ้านสามเหลี่ยมพร้อม
พ่อเนาะ
โอ้ สิมนี่คือวัดนี่บ่จ้า
วัดนี่ต่อไปมันจะเป็นนั่นละ
อ๋อ
ส่วนมาก
อืม
ค่ะ
ที่คุ้มทางนี้สิบ่มีที่ผู้งามจักคน
อยู่จั่งซี้
ครับ
สิมีส่วนมากสิเป็นโซ่ๆของสิหลายบ่
อ่าเป็นแหลมแหลม
สิเป็นสามเหลี่ยมจะเป็นแหลมๆหมดเลย้
โอ
ที่ผู้บ่งาม
ครับผม
แม่นคือสิม
เพราะว่าเทิงขึ้นไปนี่ของเก่าหลายบัดนี้
ค่ะ
ของมันเสี่ยงจะหลายเด้นี่
ครับ
เป็นวัดหมดเลย้เนาะ
โอ
เป็นของเก่าเด้ของมันเสี่ยงนี่เขาเจ้าคนขึ้นมาขายเขาเจ้า
ค่ะ อืม
ครับ
คนขึ้นมาขายจังซี่นะคนแล้วบ่ทำบุญให้จังซี่
โอ้อ๋อ
อืม
จัง
สมัยก่อนใช่ไหมพ่อ
สมัยก่อน
โอ้แถวนี้จะเป็นแบบ
สิมีต้นน่ะสมโฮงอยู่แถวนั้นต้นสมโฮงใหญ่ตะกี้
ขุดพบหม้อไหเก่า
ครับ
มันสิเป็นดอนน้อยๆดอก
อ๋อ
แต่ว่าเป็นของเก่า มันเป็นที่
แถวนี้แม่นเบิดเลยค่ะ
แต่เก่า ท่านี้แต่ว่าซุ่มตะกี้ซุ่มพวกกันนี่ล่ะซุ่มพวกกันพี่น้องพวกตะตุ้ยหมู่นี่ล่ะเนี่ยซุ่มพวกน้องเจว่านี่
ครับ ครับ
คนคนไหลกล่องแขนได้กำไรแล้วมันเอาขึ้นมาขายขึ้นมาบ่ทำบุญให้เพิ่น
โอ
เอาขึ้น้มาแล้วหัวกะโหลกจักหัวกะโหลกเฮ้ยจักอันหมอจักแหงสิเอามากับซะพากันซะพี่ไส้ของพ่อคือกันนั่นที่ของตุลัดนั่นเก่งมัดแถวนั้น
ค่ะ
ครับโอ
เป็นที่ที่แห้งมัดเลยนะที่ตุลัด
้
อืม
ตุนัดนั่นเซ็งกัน
ของพ่อนี่ก็เป็นสามเหลี่ยมเลยนะพ่อเนาะ
อันนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ส่วนมากสิที่จะเป็นสามเหลี่ยมที่ของตุลัดกับว่างามที่ของผู้นี้กับว่างามเนี่ยมันเปิด
อือๆ
บ้าน
ไฟ
อือ ๆ ๆ
บ้านเลขที่เราบ้านเลขที่เท่าไหร่พ่อ
หนึ่งหกหนึ่ง
บ้านเลขที่เราคือหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
บัดไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ ท้ายโทรศัพท์เบอร์ใดพ่อ
อันนี้ศูนย์เก้าเจ็ด
ท้ายมัน
ศูนย์เก้าเจ็ดโอ
ของโทรศัพท์นี่
้
โอ้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดอีก
หนึ่งหกหนึ่งกับศูนย์เก้าเจ็ด
ฮ้วยออกแล้วตั่ว
ศูนย์เก้าเจ็ด
อั่น ศูนย์เก้านี่
อ
นั่นละก็ศูนย์เก้าเจ็ด
ืม
อืม อันนี้คือ
เลยเป็น
ฟังคร่าว ๆไปเนาะ
เอ่อเลยเป็นที่ที่ของไผจะว่ามีผู้ที่งามจักคน
ครับ
อืมเป็น
แล้วเขาจะเป็นยังคือจังบ้านแถวนี้สิบ่บ่บ่เหลี่ยม
ครับ
คือจังมันมันอยู่ที่ของเพิ่น
โอ้สมัยสมัยโบราณ
สมัยตะกี้เออสมัยตะกี้คันเออ
จะมีของเก่าอยู่ข้างล่าง
เขาเจ้าว่านี่ปะโทนี่คันไปคุมบ้านโน่นเขาเจ้าว่าเอิ้นบ้านโน่นสมหง
โอ้
สมหงต้นสมหงใหญ่นะ
โอ
ต้นสมหง้ใหญ่นี่ส่วน
ครับ
อยู่ส่วนนี้เลย ตัวนี้ตะกี้นั่นอันตู้ดิดเดอร์นี่ ตู้ดิดเดอร์นี่เข้าไปบ้านซุ่มพวกแม่ทรัตนั่นน่ะ
ครับ
อันนั้นของก็บ่หน่อยนี่หันนั่นเอาไปมาชูบ่ได้จะคนเห็นบ่ซั่นเอาไปมาเป็นที่ที่
อื ม
แห้งส่วนแถว
โอ้แสดงว่าแถวแถวนี้คือเป็นของเก่าทั้งนั้นเลย
แมนเลยของเก่าทั้งนั้นเลยของเก่าทั้งนั้นเลยนี่
ครับ
ลางคนนี่ดันลงไปได้พากันโอ้ยได้ขายดีได้ได้กล่องแขนได้กระตุ้ดทุกอย่างเอาขึ้นมาแล้วว่าทำบุญลางคนก็โลกขึ้นมาแล้วก็
อืม
ว่างไว้น้ำหัวตอกหัวต่อไปจังซี่
โอ
โอ
นะสมัยตะกี้
้สมัยแต่กี้แม่น
้ครับ
สมัยตะกี้ตู้เบียบมันเด้ตู้เบียบเนี่ยตู้เบียบกับพี่น้องตู้ว่านั่นละต่อ
บ่ค่ะ
ครับ
ไปนั่น
จ้า
หลังจากเดี๋ยวโอ้ยงัดขึ้นมาขายนี่อ้าวเมื่อนี้ได้กล่องแขนอันเดียวกันเงินเงินสองหมื่นแล้วเนี่ยเอาไปมาน่ะ
อืม
พ่อก็ไปงัดต้นไม้ซะก็เรียบร้อยนั่นมาพิการมาใส่กำอยู่ว่าแม่นหน่อยๆนั่งรถเข็นมัน
อืม ครับ
คือแถวนี้แข็ง
แข็งยอมรับว่าแข็ง
ครับ
บัดนี้พ่อเคยฝันเห็นปู่เพิ่นบ่
คนใด
เคยฝันเห็นปู่อยู่นี่บ่
ฝัน
เพิ่นเข้าฝันบ่
เพิ่นกับมาเขาฝันเพิ่นก็มาปกตินี่ละต่อไปมา
แต่งตัวแบบไหนครับพ่อ
เออ
ทั้งเที่ยก็เป็นลูก ไปใส่สุดขาว
โอ้
อืม
ซักไม้กันเท่าลังเที่ยก็เป็นลูกพระค่ำธรรมดานี่ล่ะ
มาหาพ่อเลย
โอ
เออมาหา
ใช่ไหมครับมาหาที่บ้านเรานี่
้
เออก็มาประจำลังเที่ยนี่โอ้ยบักขามมันสุกคักแล้วขึ้นเอามา
อืม
แน่ๆจังสินะเพราะมันเป็นขามหวานด้วยนี่
โอ้
อืม
ครับ
ขามมันสุกคักแล้วจังสินะ
โอ
นั่นล่ะ
้
เพิ่นจะเพิ่นจะมาบอกเลยสินะ
ครับ
เพิ่นจะมานั่นเลย
อืม
นั่นล่ะแต่ว่า บัดมาพิจารณาพอมาพิจารณาพอแล้ว ที่เฮียนทุกคนสิเป็นบ่งามจักคนเลยบัดพอมาพิเคราะห์เบิ่งแล้วหลังนี้ก็บ่งาม
ครับ
หลังนี้ก็บ่งามเป็นลักษณะโซ่หมดสามจะ
อ๋อที่ ที่จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะพ่อเนาะ
อืม
จะไปจังใดจังซั่นเลยเพราะว่ามันสมัยตะกี้น่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าปั่นกัน ตะกี้ที่วันนี้มันก็เป็นของพ่อแม่ตะเกาให้
อืม ครับ
อืมอืมแต่โดนแล้วเนาะ
และขายให้ผู้อื่น ขายให้ผู้อื่นในเมื่อขายให้ ผู้อื่นผู้อื่นก็อยู่บ่ได้หมอทำมาก็อยู่บ่ได้
เออแข็ง
ก็แล้วไปมาเลยขายย้อนขึ้นมาคือเก่า
อืม
เอาไปมา
ขึ้นมาหาพ่อคือเก่า
เออพ่อก็เลยเป็นคนซื้อไว้
ครับ
เอาไปมาเนี่ยพ่อก็เลยบอกสุฟังว่าเออทีเนี่ยตะกี้ก็พ่ออยู่นั่นล่ะพ่อเลยเข้าไปอยู่ในบ้านนั่นสินะ
อืม
เอาไปมา คนว่าอยู่บ่ได้เอาไปมาพ่ออยู่เพิ่นมาอยู่ได้จังซี่นะก็เลยบ่อยากฝืนเพิ่นื
อ มแสดงว่าพ่อ
อืม
บ่อยากฝืนเด้อ
อยู่นี่กับปู่อยู่ได้เนาะค่ะ
ตะกี้มันสิมีต้นตาลอยู่นี่ต้นตาลต้นตาลอยู่นี่มันสิงอเด้
เดี๋ยวคอยมาล่อ
ครับ
ต้นตาลมันสิคือพญานาคนี่มันสิเกี่ยวไว้จังซี่แหม
โอ้ อยู่ไสล่ะพ่อ
โอ้
เกี่ยวไป
ใส่อยู่ใส่พ่อ
บ่ตะกี้ว่าเพิ่นตะกี้
โอ้สมัยก่อน
โอ
สมัยตะกอนเนี่ยขึ้นมาจะคนมาคนคนกายมาสิมาเห็นต้นตาลนี่ต้องระวังเลยจังซี่นะ
้ สมัยแต่โดนแล้ว
ครับ
อืม
ย่านรถจังซี่นะ
อื
คนสิแลว่านโอ้ยบ่อยากผ่านดอกบ่หันจังซี่นะ
ม อืม
คนเขาจะบ่อยากผ่านบ่อยาก นั่นล่ะ
วันนี้ก็เอาทะเบียนบ้านไปก่อนนะครับหนึ่งหกหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ก็เลย เออนั่นละ เออก็หนึ่งหกหนึ่งคือเก่านั่น
กับถ่ายโทรศัพท์ศูนย์เก้าเจ็ดนะ
อืม
เออ
คะเดี๋ยวคอยมาฟังเลข
ศูนย์ ครับ
เออก็นั่นละก็จังคอยนั่น
ชัดๆจากพ่อเพิ่นสิไปยกมือใด
เออ นั่นละ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
พ่อสิแจ้งอีกรอบ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
ไอ้ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
กับหนึ่งหกหนึ่ง
เออกับหนึ่งหกหนึ่งเท่านั้น
ศูนย์เก้าเจ็ดกับหนึ่งหกหนึ่งต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ค่ะ
เออก็มีแค่นี้แล้วต่อไป
อ่า
ครับ
อ ก็คือว่ากับเพิ่นอยู่ขันบ่นั่น
เป็นพ่อยา
ค่ะ
เพิ่นก็บ่อยากให้ฝันแบบเปี้ยนล่างไปจังซี่นะ
โอ
จ้าเดี๋ยวคอยมาตาม
้
อยากบ่นั่น
ใหม่เนาะจ้าเนาะ
ครับ